โอ้โห ดูมันเลื้อยดิฮะ น่าสยองมากเลยนะครับหรือ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่มันคืองูดินนะครับ ไม่ใช่ไส้เดือน และวันนี้ผมจะพามาดูว่าตั๊กแตนตำข้าวเปลือกไม้เรียบ เวลาเขากินเหยื่อเนี่ยมันกินยังไงนะฮะ นี่ครับ มันกินเข้าไปสดๆแบบนี้เลยนะฮะ ตั๊กแตนตำข้าวเนี่ยก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งแบบที่กินพืช แล้วก็มีทั้งแบบที่กินแบบพวกแมลงศัตรูพืชอะไรแบบนี้นะฮะ แต่สำหรับสายพันธุ์ที่กินแมลงเนี่ยเขาก็จะกินแมลงแบบเป็นๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบฆ่าให้ตายก่อน เขาจะค่อยๆแทะในระหว่างที่แบบเหยื่อยังมีชีวิตอยู่นะครับ เขาก็จะกินไปเรื่อยๆจนหมดตัวนะฮะผม ตั๊กแตนตำข้าวชนิดนี้เนี่ยก็คือตั๊กแตนตำข้าวเปลือกไม้เรียบนะครับ เป็นตั๊กแตนสวยงามด้วย แล้วก็สามารถเลี้ยงคู่กับต้นไม้ของท่านได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็เลี้ยงไว้ในเต็นท์ที่ปลูกต้นไม้นะครับผม
Spider Farmer Grow Tent เก้าสิบคูณเก้าสิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะฮะ ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านข้างของตัวเต็นท์มีตะขอเพื่อเอาไว้เกี่ยวประตูจะได้สะดวกต่อการใช้งาน ในส่วนของตัวโครงสร้างภายในเป็นโลหะทำมาจากเหล็กชุบแข็ง และแผ่นสะท้อนแสงนะครับ สะท้อนแสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ต้นไม้ของคุณเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้น แถมยังมีถาดรองรับสิ่งสกปรกที่คุณสามารถถอดออกไปล้างได้อย่างง่ายดาย และมีช่องระบายอากาศด้านล่างสามทิศทางที่สามารถเปิดปิดได้ ถ้าคุณอยากได้ผลผลิตแบบจัดเต็มแนะนำให้ใช้ร่วมกับไฟ Spider Farmer รุ่น เอส อี สามพัน เป็นไฟที่ออกแบบมาโดยคำนึงถึงการลดความร้อนภายในเต็นท์ให้ได้มากที่สุด เพราะไม่จำเป็นต้องเอากล่อง driver ติดไว้กับตัวไฟ สามารถเอาตัวกล่อง driver ออกมาวางไว้นอกเต็นท์ได้อย่างเท่ๆแบบนี้ วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยลดความร้อนภายในเต็นท์ได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปและใช้โค้ด Spider พันใบลดไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เป็นทั้งแมลงสวยงามแล้วก็ช่วยกำจัดพวกศัตรูพืชนะฮะ มันจะคอยกินแมลงอะไรก็ตามนะครับ ที่มาทำร้ายต้นไม้ของเรา อย่างเช่นพวกไรแดงนะครับ หรือว่าแมลงต่างๆฮะที่มาจัดการต้นไม้เราเนี่ย พวกนี้เขาจะกำจัดให้เราหมดเลย เราก็ปล่อยเขาให้เขาทำงานไป ส่วนเราก็เอ่อคอยดูนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเขาอาหารน้อยเกินไป เราก็อาจจะหาอาหารให้เขาบ้าง เช่น พวกหนอนนกนะฮะ หรือว่าจะเป็นลูกแมลงสาบ
และที่สำคัญนะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อระบบจะแจ้งเตือนท่านทันทีเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ นอกจาก YouTube แล้วท่านสามารถติดตามเราได้ในช่องทาง Facebook ไอ จี หรือว่า TikTok วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ